รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Hello Malaysia อาเซียนเราเพื่อนกันนะคะ เจอกันอีกเช่นเคยกับส้มและอาจารย์โรเซฟทวีจิตค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณส้มครับ
ในช่วงของ Insight มาเลเซียวันนี้ค่ะ อาจารย์มีเกร็ดความรู้อะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างคะ
ครับเกร็ดความรู้ที่จะนำมาฝากวันนี้เป็นเรื่องของการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ระหว่างประเทศนะครับซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็ย่อมมีโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือโทรศัพท์มือถือนั่นเองใช่ไหมครับทุกคนมีติดตัวอยู่แล้วทีนี้เวลาเราข้ามไปยังประเทศมาเลเซียเนี่ยเราจะต้องมีการทำตัวอย่างไรปฏิบัติอย่างไรในเรื่องของซิมโทรศัพท์ในเรื่องของหมายเลขนะครับวันนี้ผมก็จะนำเกร็ดความรู้ตรงนี้มาฝากกันเบื้องต้นเลยครับนับง่ายๆนะครับถ้าสมมติเราเดินทางไปในประเทศมาเลเซียเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ต้องการให้เสียค่าใช้จ่ายมากนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดการโรมมิ่งอัตโนมัติเนี่ยนะครับก็ขอแนะนำให้คุณผู้ชมปิดมือถือนะครับหรือว่าเปิดเป็นลักษณะของการใช้งานบนเครื่องบินซะนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะไม่ต้องสูญเสียค่าโทรโดยอัตโนมัตินะครับซึ่งวิธีการนี้ก็จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายไปในตัวทีนี้ถ้าสมมติเราจำเป็นต้องโทรล่ะครับจะขอแนะนำดังนี้นะครับถ้าสมมติเราจำเป็นต้องโทรนะครับวิธีการแรกเลยก็คือเราก็เปิดโรมมิ่งอย่างที่บอกนะครับก็คือใช้เบอร์ของเราเองเนี่ยแหละครับที่เป็นหมายเลขที่เราจดทะเบียนในประเทศไทยเปิดโรมมิ่งในต่างประเทศซึ่งตรงนี้ต้องเช็คอัตรานิดนึงนะครับเพราะว่าการ
อืม ค่ะ
เปิดโรมมิ่งเนี่ยนะครับจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงพอสมควรนะครับอันนี้ก็ลองเช็คกับเครือข่ายแต่ละ เครือข่ายที่คุณผู้ชมใช้อยู่กับวิธีที่2ก็คือคุณผู้ชมสามารถใช้โทรศัพท์ในประเทศมาเลเซียนะครับโทรกลับมายังประเทศไทยได้ซึ่งในกรณีเช่นนี้นะครับถ้าเราโทรตรงเลยก็คือเราสามารถกดรหัสต่างประเทศซึ่ง ในประเทศไทยเราเนี่ยจะใช้รหัส066นะครับแล้วก็ตามด้วยอย่างเช่นกรณีสมมุติว่าเบอร์หมายเลขโทรศัพท์เนี่ยนะครับขึ้นต้นด้วย081บ้าง083บ้างอย่างนี้นะครับเราก็สามารถใช้รหัสระหว่างประเทศของประเทศไทยเนี่ยนะครับเชื่อมกับรหัส083ได้นะครับเช่น6683แล้วก็ตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์ซึ่งวิธีนี้เนี่ยนะครับเป็นวิธีที่ง่ายแต่ว่าค่าใช้จ่ายจะสูงนะครับเพราะว่าเป็นการเหมือนการโทรตรงข้ามประเทศฉะนั้นวิธีที่จะประหยัดอีกนะครับก็คือวิธีการใช้รหัสโทรทางไกลนะครับไม่ว่าจะเป็นการกด001นะครับหรือ002หรือ008อันนี้แล้วแต่เครือข่ายนะครับลองไปศึกษาดูนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราใช้กันอยู่โดยปกติซึ่งผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับก็คือเดินทางไปยังประเทศมาเลเซียนี่แหละแล้วก็ซื้อซิมการ์ดในประเทศมาเลเซียซึ่งลักษณะเช่นนี้นะครับมันจะมีโปรโมชั่นที่ถูกลงนะครับในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับการโทรมี ซึ่งระบบอย่างเงี้ยนะครับจะมีทั้ง3วันก็มีนะครับ7วันก็มีนะครับหรือว่าเป็นเดือนก็มีอันนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้ที่เราจะ ใช้ในการติดต่อสื่อสารหรือว่าใช้งานข้อมูล Data ต่างๆ เรื่องของการเช็คเมล เรื่องของอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ อันนี้ก็ฝากเป็นเกร็ดความรู้ไว้ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็เลือกนะคะตามใจที่ปรารถนาเลยค่ะ แล้วก็แล้วแต่ budget ด้วยนะ อย่างส้มเองเนี่ยตอนไปที่ต่างประเทศอาจไม่ใช่ที่มาเลเซียละกันอาจจะเป็นประเทศอื่นนะคะ
ครับ
ก็เลือกที่จะใช้เป็นซิมการ์ดของเขา เพราะว่า
ครับ
1 ง่ายคุณผู้ชมค่ะ2ก็คือสะดวก 3 ก็คือประหยัดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกตามใจชอบ
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอยากจะให้ลองศึกษาก่อนว่าจะต้องมีการเปลี่ยนซิมการ์ดยังไงบ้างนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมพักกันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปฝึกภาษามลายูกันค่ะ ช่วงหน้าอาจารย์คะจะมีคำศัพท์อะไรที่น่าสนใจกันบ้างอาจารย์บอกยังไม่บอกค่ะ อุบไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกับรายการ
ครับ
Hello Malaysia อาเซียนเราเพื่อนกันค่ะ ช่วงที่ 2 ค่ะคุณผู้ชมกับรายการ Hello Malaysia อาเซียนเราเพื่อนกันนะคะ ช่วงนี้คุณผู้ชมไปเจาะลึกแล้วไปฝึกฝนภาษามลายูหรือภาษามาเลเซียกันบ้างดีกว่าค่ะ เข้าไปที่ประเทศมาเลเซียแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีการจองโรงแรมไว้แล้วอาจารย์นะคะ รู้ของกินต่างๆ ทุกอย่างพร้อมแล้วแต่ดันหลงค่ะอาจารย์คะ <laughs> ต้องมาเรียนรู้ทิศทางกันหน่อยค่ะว่า แต่ละคำศัพท์ที่เขาใช้ในภาษามาเลเซียเนี่ยต้องพูดว่ายังไงกันบ้างค่ะอาจารย์
ครับคำศัพท์ที่เราจะนำมาฝากวันนี้เป็นเรื่องของทิศบ้างนะครับ เพราะว่าเรียนมาตั้งหลายตอนแล้วนะครับคำศัพท์ก็มากมายแล้วนะครับ เราจะนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็นำไปสร้างประโยคที่น่าสนใจและสามารถนำไปใช้ตอบโต้กับชาวมลายูได้นะครับคำว่าทิศนะครับในภาษามลายูเนี่ยใช้คำว่า arah angin นะครับ arah angin นะครับหรือ arah mata angin นะครับ arah mata angin อันนี้แปลว่าทิศนะครับทีนี้ทิศนะครับหลักๆเราก็จะมีทั้งสิ้นทั้ง8ทิศนะครับมาดูทิศแรกกันเลยนะครับ utara Utara นะครับคำนี้ทิศเหนือครับเราคงคุ้นๆนะครับเพราะว่าเรามักจะใช้คำนี้ก็คือในคำว่าอุตระนะครับหรือในภาษาไทยเรามีคำว่าอุตรดิตถ์นั่นเองนะครับหรือท่าเรือทางเหนือนะครับ utara นะครับคำต่อไปนะครับทิศที่อยู่ตรงข้ามกับทิศเหนือก็คือทิศใต้นะครับ selatan นะฮะ selatan นะครับอันนี้ก็เป็นทิศใต้นะครับทิศต่อไปทิศตะวันออกนะครับ timur นะครับ timur นะครับอันนี้ก็คล้ายๆกับติมอร์เลสเต้หรือติมอร์ที่เราคุ้นๆนะครับ timur คือทิศตะวันออกนะครับคำต่อไปนะครับ barat นะครับ barat นะครับอันนี้คือทิศตะวันตกนะครับทิศต่อไปนะครับทิศ timur laut นะครับ timur laut นะครับก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแต่ว่าเวลาเขาใช้เขาจะไม่ใช้คำว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือคำว่า timur laut นะครับมาจากคำว่าตะวันออกนะครับ timur นะครับตะวัน timur คือตะวันออกส่วนคำว่า laut แปลว่าทะเลฉะนั้นจริงๆถ้าแปลตรงศัพท์มันก็แปลว่าทิศของลมทะเลตะวันออกนั่นเองนะครับทิศต่อไปนะครับทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับทิศนี้ก็คือ Tenggara นะครับ Tenggara นะครับจริงๆคำนี้ควรที่จะจดจำไว้นะครับเพราะว่าคำนี้เนี่ยใช้ในชื่อของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนด้วยนะครับเรียกว่า Asia Tenggara Asia Tenggara นะครับอาเซียก็คือเอเชียเราเนี่ยนะครับ Tenggara ก็คือตะวันออกเฉียงใต้ฉะนั้นชื่อของภูมิภาคเรานี่ก็คือเอเชีย Tenggara นะครับทิศต่อไปนะครับทิศ Barat Laut นะครับ Barat Laut นะครับ Barat Laut ก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับแต่คำว่า Barat คือตะวันตกส่วน Laut แปลว่าทะเลฉะนั้นถ้าแปลตรงตัวก็คือทิศทะเลตะวันตกนั่นเองนะครับก็คือ Barat Laut นะครับแล้วก็ทิศต่อไปนะครับทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับทิศนี้ก็คือ Barat Daya นะครับทิศ Barat Daya นะครับทิศนี้ก็คือเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับแล้วก็นอกจากเราจะเรียนรู้ถึงทิศทั้ง8ทิศแล้วเนี่ยนะครับคำที่เราควรจะรู้อีกก็คือคำว่ากลางหรือตรงกลางหรือภาคกลางเนี่ยนะครับใช้คำว่า tengah นะครับ tengah นะครับคำนี้ก็อาจจะพบใน tengah hari ที่แปลว่ากลางวันที่เราใช้ในการทักทายผ่านมาแล้วฉะนั้นคำว่า tengah นะครับก็บ่งบอกทิศทางได้แต่แปลว่าจุดศูนย์กลางแปลว่าใจกลางหรือแปลว่าตรงกลางได้ครับแล้วก็อีกคำหนึ่งที่นำมาใช้กับเรื่องของทิศได้นะครับก็คือคำว่า sebelah นะครับ sebelah คำนี้แปลว่าฝั่งแปลว่าด้านนะครับเช่นฝั่งซ้ายฝั่งขวาอย่างเงี้ยนะครับใช้ sebelah นะครับอันนี้เราก็เดี๋ยวเราจะนำมาสร้างเป็นประโยคสำหรับการฝึกฝนวันนี้กันครับ
ค่ะ ไม่ต้องเดี่ยวแล้วค่ะอาจารย์เราสร้างตอนนี้เลยค่ะถ้าเราจะบอกว่าประเทศไทยอยู่ทางตอนเหนือของประเทศมาเลเซียล่ะคะอาจารย์สร้างเป็นประโยคเลยค่ะ
ครับ ครับนี่แหละครับ ครับผมยินดีเลยครับ
พูดยังไงดีคะอาจารย์คะ
ประเทศไทยอยู่ทางตอนเหนือของประเทศมาเลเซียอันนี้ก็เป็นข้อมูลข้อเท็จจริงเลยนะครับคุณผู้ชมลองนึกภาพออกว่าถ้าเรามองแผนที่ไปเนี่ยนะครับประเทศไทยอยู่ข้างบนใช่ไหมครับประเทศมาเลเซียอยู่ข้างล่างฉะนั้นเวลาเราจะระบุว่าประเทศไทยอยู่ทางตอนเหนือหรืออยู่ทางทิศเหนือของประเทศมาเลเซียเราสามารถบอกได้เลยว่า
อืม ใช่ค่ะ
Negara Thai นะครับ Negara Thai ในความหมายนี้แปลว่าประเทศไทยนะครับ Negara Thai di utara Malaysia Negara Thai di utara Malaysia นะครับ Negara Thai แปลว่าประเทศไทยนะครับ di นะครับแปลว่าอยู่ที่นะครับหรือแปลว่าที่นั่นเอง utara แปลว่าเหนือหรือทิศเหนือนะครับส่วนคำว่ามาเลเซียคือประเทศมาเลเซียพอมารวมกันนะครับ Negara Thai di utara Malaysia Negara Thai di utara Malaysia อันนี้ก็คือประเทศไทยอยู่ทางทิศเหนือของประเทศมาเลเซียครับ
อาจารย์คะยกตัวอย่างได้ไหมคะอย่างเช่นว่ากรุงเทพเนี่ยอยู่ภาคกลางอันนี้ถูกต้องแต่ถ้าสมมุติว่าจังหวัดต่างๆล่ะคะอยู่ภาคไหนบ้างเราจะพูดเป็นภาษามาเลเซียออกมาแบบไหนบ้างคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ ครับจริงๆประโยคที่คุณส้มถามเนี่ยเป็นประโยคที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าชาวมาเลเซียเนี่ยชอบมาเที่ยวเมืองไทยทีนี้เมืองไทยเราเนี่ยนะครับมีความหลากหลายในภูมิภาคต่างๆใช่ไห่มครับแล้วจังหวัดเราก็เยอะมากฉะนั้นเนี่ยเราอยากรู้ว่าจังหวัดไหนอยู่ภาคไหนบอกได้เลยนะครับอย่างกรุงเทพอยู่ภาคกลาง
ค่ะ อืม ใช ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะครับกรุงเทพอยู่ภาคกลางก็ Bangkok นะครับ Bangkok di tengah นะ Bangkok di tengah ครับ Bangkok แปลว่ากรุงเทพใช่ไหมครับ di แปลว่าที่นะครับหรืออยู่ที่นั่นเอง tengah อันนี้เราเรียนแล้วนะครับแปลว่ากลางแปลว่าตรงกลางฉะนั้น Bangkok di tengah แปลว่ากรุงเทพอยู่ภาคกลางฉะนั้นถ้าเราอยากขยายว่าภาคกลางของประเทศไทยเราก็บอกว่า Tengah Thailand นะ Tengah Thailand หรือ Tengah Negara Thai Tengah Negara Thai ก็แปลว่าภาคกลางของประเทศไทยฉะนั้นประโยคนี้ถ้าพูดยาวๆก็ Bangkok ada di นะครับ Tengah Negara Thai Bangkok di tengah negara Thai นะครับกรุงเทพอยู่ภาคกลางของไทย ทีนี้จังหวัดที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่นจังหวัดเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่อยู่ภาคเหนือก็เชียงใหม่
ค่ะ
di utara negara Thai เชียงใหม่ di utara negara Thai หรือถ้าจะบอกว่าจังหวัดนราธิวาสอยู่ทางภาคใต้ของไทยนะครับ เหมือนผมเนี่ยนะครับก็คือเป็นคนนราธิวาสเนี่ยถ้าผมจะบอกชาวมลายูว่านราธิวาสอยู่ภาคใต้ของไทยก็สามารถบอกได้ว่านราธิวาส di selatan Thai นะครับนราธิวาส di selatan Thai หรือนราธิวาส di selatan negara Thai อันนี้ก็จะเป็นประโยคบ่งบอกว่าจังหวัดนราธิวาสนั้นอยู่ทางภาคกลางภาคใต้ของประเทศไทยครับ
ค่ะอาจารย์คะอย่างประเทศไทยนี่นะคุณผู้ชมก็จะมีทั้งฝั่งอ่าวไทยกับฝั่งของอันดามันถูกต้องไหมคะถ้าสมมติส้มจะพูดว่าอ่าวไทยเนี่ยอยู่ฝั่งตะวันออกล่ะคะแล้วก็ทางทะเลอันดามันอยู่ทางฝั่งตะวันตกล่ะคะอาจารย์เราจะสื่อสารกับเพื่อนที่เป็นมาเลเซียเนี่ยพูดยังไงให้เขาเข้าใจดีคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ดีครับศัพท์เทคนิคค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับมี
ใช่ค่ะ
2คำเพิ่มขึ้นมาก็คือคำว่าอ่าวไทยนะครับอ่าวไทยเนี่ยใช้คำว่า Teluk นะฮะ Teluk ไทยนะครับหรือ Teluk สยามก็ได้นะครับ Teluk แปลว่าอ่าวนะครับ Teluk ไทยก็คืออ่าวไทย หรือ Teluk สยามก็คือเป็นชื่อเดิมของประเทศไทยเราก็คือสยามนั่นเองนะครับ Teluk สยามนะครับกับอีกหนึ่งคำศัพท์ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือคำว่าทะเลอันดามันนะครับ Laut Andaman Laut Andaman อันนี้คือทะเลอันดามัน ทีนี้เราก็จะมาใช้คำศัพท์ที่เรียนมาแล้วในเรื่องของฝั่งตะวันออกนะครับ sebelah timur นะครับฝั่งตะวันออกคือ sebelah timur นะครับแล้วก็ฝั่งตะวันตกก็คือ sebelah barat นะครับ sebelah barat นี่คือฝั่งตะวันตก ฉะนั้นเวลาเราจะพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวนะครับให้ชาวมาเลเซีย หรือเพื่อนๆชาวมาลายูเรา มาเที่ยวเนี่ยนะครับเราก็สามารถอธิบายได้ว่า อ่าวไทยเนี่ยนะครับอยู่ทางฝั่งตะวันออก แล้วก็อันดามันอยู่ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยครับเราก็จะสามารถพูดได้ว่า Teluk Thai di timur dan Laut Andaman di barat นะนึกภาพให้ดีนะครับ Teluk Thai di timur dan Laut Andaman di barat นะครับมันมี 2 ประโยคนะครับประโยคที่ว่าอ่าวไทยอยู่ฝั่งตะวันออก Teluk Thai di timur อันนี้คืออ่าวไทยอยู่ฝั่งตะวันออก และเชื่อมด้วยกับคำว่า dan นะครับ dan Laut Andaman di barat dan Teluk Andaman dan Laut Andaman di barat นะครับเพราะว่าคำเกี่ยวกับทะเลนี่ก็มีเยอะนะครับ
ค่ะ
Laut แปลว่าทะเล Teluk แปลว่าอ่าวนะครับคำพวกนี้เอาไว้ฝึกฝนบ่อยๆ
ค่ะ
แล้วจะคล่องครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะนอกจากที่เราจะต้องฝึกฝนภาษามาเลเซียแล้วนะคะคุณผู้ชมอย่างเราเนี่ยนะ เป็นคนไทยเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเหมือนพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยให้มันรู้แจ้งเพราะบางทีเราแนะนำเพื่อนเนี่ยจะได้ไม่งงค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เต็มอิ่มไปด้วยความรู้จริงๆค่ะคุณผู้ชมทั้งเกี่ยวกับสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ค่ะทิศทางต่างๆค่ะของทั้งประเทศไทยด้วยนะคะแล้วก็เป็นภาษามาเลเซียด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์โรเซฟทวีจิตมากๆค่ะ
ใช่ ครับ ถูกต้องครับ ครับ ยินดีครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันแน่นอนอาจารย์ค่ะขอเกร็ดความรู้แน่นๆกับคำศัพท์ที่เรียกว่าพอเราฟังปุ๊บเนี่ยจำได้เลย
ครับ ครับผม
นะคะครั้งหน้าจะเป็นอย่างไรต้องติดตามค่ะแล้ววันนี้หมดเวลาแล้วกับรายการ Hello Malaysia อาเซียนเราเพื่อนกันกลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะกับส้มและอาจารย์โรเซฟทวีจิตทางช่อง ETV สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ